4 กุมภาก็ อยู่บ้านสวน ทีแรกก็คิดว่าจะไป ขับรถไปซื้อดอกไม้มันก็ไม่ควรนะเพราะว่ามัน หนีโควิดมาก็เลยมีดอกไม้หน้าบ้านไง
อืม
เมื่อกี้ คุณแม่เขาก็นั่งฟังเพลง เลื่อนอารมณ์ไปเรื่อยเลื่อนมือถือไปเรื่อยแล้วก็แอบมาข้างหลังแล้วแวบวาเลนไทน์
โอ้ยเดี๋ยวหน้าก็ไม่ได้แต่งไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยเนี่ย
ดอกอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ดอกอะไรไม่รู้แต่
เก็บมามั่วเลยเนี่ย
แต่คืนนี้ดอกใหญ่
โอ้ยตกใจมาตอนแรกว่าโอ้หายไปไหนวะ
จ้ะ เมื่อ
มืดมืดค่ำ
ไม่เมื่อกี้บอกจะขึ้นอาบน้ำไม่ขึ้นอาบน้ำเลย อะไรเมื่อกี้บอกจะขึ้นน้ำไม่ขึ้นมาแล้วก็หาจังหวะอะไรเงี้ย
เออ
ไปปิดประตูหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
กวาดสายตาทั่วศูนย์แล้วเอ๊ะ
ไม่มีเลย
หรือจะเอาไอ้ดอกกะเพราดีฮะ หรือเอาดอกพริกดีหรือจะเอาดอกมังคุดดีโอ้ไปเจอหน้าบ้านพอดีเลยโอ้ย
อืม
เลยเอามาให้
อื
โอเควาเลนไทน์รักเมียจัง
ม จ้าอืมอืมอืมโอ้ยหน้าโทรมมากอะดู อยู่แต่สวนไงชาวไร่ชาวสวนนะดู เอ้ย ไม่ให้จักรยานนะปั่นจักรยานเล่นนะ เออเราก็ดูนะแบบมันไม่มีดอกไม้นะอ๋อหน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านมีสีขาวไงหน้าบ้านมีสีขาวอยู่
เนาะไม่ได้ลงทุนเลยนะออกออก
ไปลงทุนขับรถไปข้างนอกคุณแม่ถามไปทำไม มันก็ไปเซอร์ไพรส์
หน้าเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
<laughs> มาแบบตกใจมาแล้วก็แบบเฮ้ยปล่อยให้เรานั่งอยู่คนเดียวได้ยังไงอะตอนแรกมาเรารู้สึกแบบเฮ้ยนั่งคนเดียวเหรอวะ